สวัสดีค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ผู้สูงอายุทุกคนรอคอยในเดือนมิถุนายน 2565 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะโอนเงินวันไหน นะคะและเงินเพิ่มพิเศษ เงินเพิ่มพิเศษเงินช่วยเหลือตามห่วง ช่วงอายุแบบขั้นบันไดจะได้หรือไม่ไปดูกัน ค่ะสำหรับเดือนมิถุนายน 2565 นะคะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับเบี้ยในวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 ตามขั้นบันได เหมือนเดิม 60 ถึง 69 600 บาท 70 ถึง 79 700 บาท 80 ถึง 89 800 บาท 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาท มาดูมติครม.การจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุตามขั้นบันไดค่ะเท้าความเดิมกันสักนิดหนึ่งนะคะมติครม.ค่ะที่มีมติเห็นชอบไปแล้วเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 เห็นชอบให้จ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุ ค่ะตามขั้นบันได 60 ถึง 69 ปกติ 600 บาทได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษ 100 บาทรวมเป็น 700 บาทต่อเดือน 70 ถึง 79 ปกติได้รับเบี้ยยังชีพ 700 บาทเงินช่วยเหลือพิเศษ 150 บาทต่อเดือนรวมเป็น 850 บาทต่อเดือนค่ะ 80 ถึง 89 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาทเงินช่วยเหลือพิเศษ 200 บาทรวมแล้วได้ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะและ 90 ปีขึ้นไปปกติได้ 1,000 บาทนะคะสำหรับผู้สูงอายุรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 250 บาทรวมแล้วได้ 1,250 บาทต่อเดือนมติครม.มีมติไปแล้วเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 ให้จ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษจ่าย ในระยะเวลา 6 เดือนตั้งแต่เมษายนจนถึงเดือนกันยายน 2565 ที่ผ่านมาเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคมนะคะค่ะการจ่ายเบี้ยยังชีพ ตามเงินช่วยเหลือพิเศษที่เพิ่มขึ้นตามห่วงขั้นบันไดค่ะในช่วงนี้ยังไม่มีการจ่ายแต่อย่างใดนะคะช่วงนี้อยู่ในระหว่างส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะคะค่ะส่วนงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ ดำเนินการขอรับการจัดสรรงบประมาณจากงบกลางนะคะ เงินสำรองเพื่อจ่ายกรณีฉุกเฉินและจำเป็น เพราะฉะนั้นอดใจรอได้แน่นอน จะได้ในช่วงไหนค่ะ ก็คงจะย้อนหลังกันตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 จนถึงในช่วงเดือนกันยายน 2565 6 เดือนได้แน่นอนค่ะ ก็มีหลายๆท่านที่สอบถามผอ.น้อยมานะคะ ว่าเอ๊ะเงินที่รัฐบาลจะช่วยเหลือเป็นเงินเพิ่มพิเศษตามขั้นบันไดยังไม่เห็นได้เลยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างรอส่วนงานที่เกี่ยวข้องประสานงานกันอยู่นะคะ ในการขอรับการจัดสรรงบประมาณนะคะ ที่จะมาจ่ายให้กับผู้สูงอายุตามขั้นบันไดกันนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนกันแล้วท่านใดที่มีข้อคำถามเพิ่มเติม ผ่านคอมเมนต์ผอ.น้อยมาได้เลยผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ สิทธิประโยชน์ของท่านเราจะรักษาไว้ในช่วงนี้กันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ